วันนี้ LANKADESA by Lanka Kumar ขอนำพาทุกท่านไปสืบค้นหาสำนักอุทุมพรคีรี ซึ่งเป็นต้นแบบพระพุทธศาสนาลัทธิลังกาวงศ์ในประเทศไทย โดยชาว Sri Lanka เรียกว่า Dimbulagala ตำนาน Sri Lanka เรียกสำนักแห่งนี้ว่าทูมะรักขบรรพต แต่รู้จักแพร่หลายในชื่อว่า Dimbulagala หรืออุทุมพรบรรพต หรือว่าอุทุมพรคีรี สำนักแห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองโปโรนนารุวะไปทางทิศตะวันออก ยี่สิบห้า กิโลเมตร สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยแรกเริ่มพระพุทธศาสนาเข้ามาเผยแผ่ในเกาะลังกา เพราะมีเรื่องราวกล่าวถึงพระมาลัยเถระเคยเดินทางมาพำนักพักอาศัยวัดแห่งนี้ แต่เนื่องจากสำนักอุทุมพรคีรีอยู่ไกลเมืองหลวงอนุราธปุระ เรื่องราวจึงไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลาย ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า สำนักแห่งนี้ได้รับราชูปถัมภ์จากพระเจ้าวิกรมพาหุ แห่งอาณาจักรโปโรนนารุวะ หลักฐานจากศิลาจารึกระบุว่า พระนางสุนทรมหาเทวีผู้เป็นพระอัครมเหสีของพระองค์ ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้อย่างยิ่งใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น โปรดให้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ สร้างพระเจดีย์ และสร้างเสนาสนะให้เพียงพอแก่พระสงฆ์จำนวน ห้าร้อย รูป พร้อมสร้างทางเชื่อมกันระหว่างถ้ำบำเพ็ญเพียรชื่อว่า หิรุมหาเลนะ และสันดะมหาเลนะ นอกจากนั้นสำนักแห่งนี้ยังได้รับการอุปถัมภ์จากชาวทมิฬด้วย เพราะปรากฏเห็นถ้ำแห่งหนึ่งชื่อว่าเดมะละแปแฮ สำนักทิมบุลาคระเป็นที่รู้จักแพร่หลายอย่างกว้างขวาง ในรัชสมัยของพระเจ้าปรากรมพหุมหาราช ประมาณพุทธศักราช หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า เหตุเพราะพระองค์ต้องการรวมคณะสงฆ์ให้เป็นหนึ่งเดียว ปฏิรูปพระศาสนาให้บริสุทธิ์ จึงขอความช่วยเหลือจากพระอุทุมพรคีรีมหากัสสปเถระ ซึ่งเป็นเจ้าสำนักสมัยนั้น นอกจากรวมคณะสงฆ์เป็นหนึ่งเดียวในชื่อว่าสำนักมหาวิหารแล้ว พระมหากัสสปเถระยังแนะนำพระเจ้าปรากรมพหุมหาราช ให้ออกกฎหมายควบคุมพระสงฆ์หรือกติกาวัด และจัดระบบการเรียนการสอนโดยแบ่งตามความสามารถของผู้เรียน จนสามารถสร้างพระสงฆ์ทรงคุณภาพในเวลาอันรวดเร็ว หลังจากนั้น พระเจ้าปรากรมพหุมหาราชโปรดให้ส่งพระสงฆ์ Sri Lanka เดินทางออกไปเผยแผ่ลัทธิลังกาวงศ์ตลอดดินแดนอุษาคเนย์ แม้คณะสงฆ์สำนักอุทุมพรคีรีจะเป็นสายป่าอรัญญวสี แต่ก็จัดการเรียนการสอนเช่นเดียวกับสายบ้านคามวาสี เพราะมีพระสงฆ์นักปราชญ์เป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง พระอุทุมพรคีรีมหากัสสปะมหาสวามีเถระ ผู้นิพนธ์คัมภีร์อภิธรรมมัตถสังคหฎีกา คัมภีร์พาลาวโพธนะ และคัมภีร์สมันตปสาธิกาสันเน สอง พระสารีบุตรเถระ ผู้แต่งคัมภีร์สารถทีปนี คัมภีร์สารถมัญชุสา คัมภีร์ปาลีมุตตกะวินยวินิจฉัย คัมภีร์ปัญจิกาลังการะ คัมภีร์ปทาวตาระ และคัมภีร์อภิธรรมารัฐสังคหสันยะ และสาม พระโมคคัลลานเถระ ผู้แต่งคัมภีร์ไวยากรณ์ภาษาบาลีชื่อว่าโมคคัลลานวยากรณะ